ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับ Next Kaixa ใน map Rider Blox นั่นเองนะครับ ตัวละครนี้ก็จะอยู่ใน The Movie ของ Masked Rider Fight Paradise Regain นั่นเองนะครับ ก็ตัวละครนี้นะครับ วิธีการรับเนี่ยเราจะต้องมีไคซาเลเวล 80 และของทั้ง 2 อย่างนะครับ ก็คือเซรุ่ม 12 อย่างและ Smart Data อีก 32 อย่างนั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถได้จากตัว Smart Gear Box นะ ซึ่งทุกคนสามารถได้จากการลง Trial ทั้งหมด 3 อย่างนะครับ จะเป็นของไฟไซก้าหรือว่าจะเป็นออก้าก็ได้นะครับ หรือว่าทางที่สะดวกก็คือเรานะครับใส่โค้ด Milestone นะครับนะ ไปซื้อตัวกล่องนะครับจากร้าน Dimension Expert ก็ได้นะครับอ้อแล้วก็อีกอย่างนะครับ วิธีการที่เราจะได้ตัว Next Kaixa เนี่ยทุกคนจะต้องทำ Next Fight ให้เสร็จก่อนนะครับนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทำ Next Fight เนี่ยเราไม่สามารถทำ Next Kaixa ต่อได้นะครับ คือมันข้ามไม่ได้แหละนะครับ ก็เมื่อทุกคนทำ next fight เสร็จแล้วนะครับ และกำลังจะทำ next Kaixa หรือมีอุปกรณ์พร้อมแล้วก็ให้ทุกคนนะครับมาที่ตึก Smart Brain เหมือนเดิมนะครับ ให้ทุกคนมาที่ชั้นดาดฟ้าเหมือนเดิมและให้เราไปคุยกับทาคุมิเหมือนเดิมเลย เมื่อเราคุยเสร็จแล้วเราก็จะได้ตัว Next Kaixa มานะครับ Next Kaixa นะครับเมื่อเรากดคลิกซ้ายหรือว่ากดปุ่มเขียวตีธรรมดานะครับ มันก็จะเป็นการฟันแบบนี้นะ ต่อมาคลิกขวาหรือปุ่มแดง ต่อมาจะเป็นสกิลทั้งหมดของ Next Kaixa นะครับ สกิลแรกสกิล E นะครับ Slash Mode ต่อมาสกิล R Burst Mode นะครับ อันนี้จะมีอยู่2ท่านะก็คือกดยิงธรรมดาแล้วก็กดคลิกขวาแล้วยิง อันนี้ยิงธรรมดานะครับ ต่อมากดคลิกขวาแล้วกด R สกิลต่อมานะครับสกิล C Charge Mode สกิลนี้นะครับจะเพิ่ม stamina ให้กับเรานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับสกิลสุดท้ายสกิล V Exceed Mode นะครับ สกิลนี้จะเป็นท่าไม้ตายของตัว Next Kaixa นั่นเองนะครับ ก็สำหรับสกิลทั้งหมดของตัว Next Kaixa และวิธีการรับก็มีเท่านี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยสำหรับนี้ก็ไปแล้วครับ bye